สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วนะคะ ท่านใดที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่คือหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวด ด้านหลังเป็นวัด วัดพะโคะ จังหวัดสงขลานะคะ เหรียญนี้สวยงามค่ะพี่นะคะ ควรค่าแก่การสะสมไว้นะคะ เหรียญนี้มีราคาแน่นอนนะคะ ท่านใดที่มีก็รีบเก็บสะสมไว้นะคะ เหรียญนี้สภาพสวยค่ะ สภาพสวยงามนะคะ เป็นคนชาวจังหวัดนครพนมนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบหลวงปู่ทวดหลวงปู่เงินมาก และก็คลั่งไคล้มากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูผิดพลาดไปหรือยังไง ก็ต้องกราบขอประทานอภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ อันนี้เราเอามาให้ท่านชมนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานช่วยๆกันนะคะ มีไว้ติดตัวติดรถอุ่นใจค่ะนะคะ นี่คือเหลืองหลวงปู่ทวดวัดพะโคะจังหวัดสงขลาค่ะ